อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ ถ้าเป็นเช้าวันที่สอง แต่ถ้าอยู่ที่ฮ่องกงอ่ะเป็นวันที่สาม <laughs> ก็คือวันนี้นะครับ เราจะไปวัดเจ้าแม่กวนอิม Tsz Shan นะครับ แต่ว่า อ่า จองไว้สิบโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องกะระยะเวลา เอ้ย เปิดแล้วนี่เจ็ดโมง เราต้องกะระยะเวลาในการเดินทางด้วยอีกชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะหาอะไรกินก่อนนะครับมาทุกคนเราเดินไปเซเว่นมาตะกี้นี้นะครับแถวโรงแรมเราก็ได้เสบียงเป็นขนมปังเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะกินรองท้องกันก่อนนะครับแล้วค่อยออกเดินทางกันมาถึงแล้วครับ เดี๋ยววนให้ดูบรรยากาศนะว่า ว่าต้องเดินขึ้นเขาไป
ถ่ายถ่ายดู นึกว่าถ่ายไอ้คลิป
ทุกคนคือลมนิ่งมากเลยแหละ ไม่มีลมเลยแหละ แต่เงียบมาก นี่เขามีสัญลักษณ์อันนี้อ่ะ แปลว่าเงียบนะครับ ให้อยู่ในความสงบเนาะ ทุกคนก็คือเขาจะมีตามรูทแบบนี้นะครับ ตึ๊ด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  แล้วก็จะมีแผ่นป้ายให้เราสแตมป์ครบสิบสแตมป์เราจะได้สแตมป์
วันพระใหญ่ โอ้โห โชคดี อืม
เออ งงๆนิดหน่อย เดี๋ยวก็รู้เองอะ <coughs> แล้วก็จุดที่หนึ่งนะครับก็จะอยู่ตรงแถวๆห้องน้ำเนอะเดินเดินตามรูทห้องน้ำมาได้นะครับ ข้างในก็จะมี อ่ารูปตีจังอวงอยู่ ไหว้ได้นะครับ ตีจังอวงก็คือพระกสิติคัน มหาบริษัทนั่นเอง ตรงตีจังอวงเขาไม่ให้ถ่ายนะครับก็เลยถ่ายมาไม่ได้เนาะ เออ แล้วก็ จริงๆแล้วเขามีให้ยืมงอบ งอบ เขาเรียกงอบปะหมวกหมวกเวียดนามอ่ะเออ ให้ยืมด้วยแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายบรรยากาศ เท่าที่ถ่ายได้แล้วกันเนาะ นี่ทุกคนก็คือเดี๋ยวเราล้างมือเสร็จปุ๊บแล้วก็ตักน้ำใส่ ถ้วยอันนี้นะครับ แล้วก็ เดินไปถวายเจ้าแม่กวนอิม ตรงนั้น นะ ทุกคนครับใต้ฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเขาจะเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะ ศาสนาพุทธนะครับ ก็เข้าไปดูได้เขาจะเปิดเป็นรอบๆนะ เราว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เดินสนุกมาก ถ้าใครเป็นคนที่ชอบ เรื่องเกี่ยวกับศิลปะพุทธะแล้วก็ ชอบเกี่ยวกับการดูพระแล้วก็ชอบเกี่ยวกับปฏิมาน เรียกว่าอะไรปฏิมานวิทยาอะไรเงี้ยจะชอบมากอย่างเราอะชอบมาก อยู่ได้เป็นวันเลยชอบมาก ทุกคนก็คืออ่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะนั่งรถบัสจากตรงไทโปมาร์เก็ตเนี่ยไปที่วัดได้ด้วยสาย ยี่สิบ ทีนะครับ แต่ว่าอ่าสาย ยี่สิบ ทีเนี่ยจะมีไม่ตลอดนะ ต้องเช็คตารางรถอีกทีหนึ่งเลย หรือถ้าง่ายก็คือแท็กซี่นั่นแหละ ง่ายสุด แต่ว่าแท็กซี่ซิ่งมาก เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ ตารางของวันนี้มีแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวจะจริงๆแล้วมีคอนเทนต์เกิดขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวขอให้เคลียร์เรียบร้อย เคลียร์ตัวเองเรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดคอนเทนต์อะไรขึ้น มาทุกคนจะเล่าให้ฟัง ก็คือพ่อเราอะเดินเมื่อวานไปเดินที่หนองปิงใช่ไหม แล้วทีเนี้ยก็คือเดินเยอะมาก เพราะว่าขึ้นไปพระใหญ่ด้วย แล้วก็เดินจากหนองปิงวิลเลจไปที่วัดกุหลินใช่ไหม เสร็จแล้วก็เดินตรงอ่า Wisdom Path ด้วย เพราะฉะนั้นจะเดินเยอะมาก แล้วรองเท้าพ่อเราอะก็คือเกิดอาการสลายร่าง สลายร่างในที่นี้ก็คือตัวพื้นรองเท้าอะคือตัวตัวรองเท้ามันก็จะมีพื้นพื้นของพื้นรองเท้าใช่ไหม แยกตัวออกจากกัน เป็นอ่าแยกตัวในในลักษณะที่แบบเริ่มต้นจากส้นน่ะไปจนถึงกลางรองเท้า แล้วก็ไอ้บริเวณตรงที่มันแยกตัวออกจากกันอ่ะ คือพื้นรองเท้ามันเป็นขุยเว้ยพอมันเป็นขุยอ่ะ มันแปลว่าใช้กาวอ่ะ เชื่อมไม่ได้แล้ว เพราะว่าต้องทำความสะอาดรองเท้าแล้วก็ทำความสะอาดขุยออกให้เรียบร้อยก่อน ก็เลยกลายเป็นว่าพ่อต้องซื้อรองเท้าใหม่ฉะนั้นก็เลยเกิดอาการแบบนี้ เมาเมาพ่อได้รองเท้าใหม่ เรื่องมันก็เป็นเช่นนี้นั่นเองนะครับ เรื่องที่จะเมานั่นแหละ ไม่มีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวตอนนี้ อ่า เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ วันนี้เราจะกลับโรงแรมแล้ว เข้าโรงแรมเร็วหน่อย จากที่ อ่า วันแรกที่เรามาถึงฮ่องกงกับวันเมื่อวานนี้ที่ไปหนองปิงเนี่ย กลับถึงโรงแรมประมาณสามทุ่มนะครับ แต่วันนี้เราหกโมง เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ เราจะไปตรง Repulse Bay นะครับ ซึ่ง Repulse Bay กับกับตรงอ่าทุนมุนเนี่ย อยู่คนละฟากของประเทศเนาะมันก็เลยใช้เวลาเดินทางเยอะมาก ดังนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิป vlog เที่ยวฮ่องกงในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามดูคลิป vlog เที่ยวฮ่องกงไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ